คิมมินจูท้าทายบทบาทการแสดงใน The Forbidden Marriage คิมมินจู ไอดอลสาวหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปไอซ์วันที่ล่าสุดกำลังจะท้าทายความสามารถของเธออีกครั้ง ในบทบาทของนักแสดง หลังต้นสังกัด Urban Work Entertainment ได้แจ้งข่าวว่า คิมมินจู จะร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องใหม่ The Forbidden Marriage ที่จะออกอากาศทางช่อง เอ็ม บี ซี โดยคิมมินจูจะรับบทเป็นองค์หญิงอันจายอน หญิงสาวผู้มีจิตใจที่งดงาม และเป็นที่รักของทุกๆคน ซึ่งภาพลักษณ์ที่ดูบริสุทธิ์และเรียบร้อยของเธอ จะสามารถเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวละครตัวนี้ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ The Forbidden Marriage เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุค มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับในสมัยอาณาจักรโชซอน ที่กษัตริย์ได้มีพระราชโองการว่า ห้ามมีการแต่งงานเกิดขึ้นในอาณาจักร ซึ่งต้องติดตามและค้นหาคำตอบของสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปค่ะ สำหรับเรื่อง The Forbidden Marriage นำแสดงโดยพัคจูฮยอน คิมยองแด และคิมอูซอก วางกำหนดออกอากาศให้ได้ชมกันในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองค่ะ